สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การร่วมสำรวจแก่นความรู้กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือสองเล่มของ Francois lepine
ค่ะ
ที่ว่าด้วยศาสตร์พลังงานตะวันออก อย่างชี่กงและคุจิอินครับ
ค่ะ หนังสือสองเล่มนี้ก็น่าสนใจมากนะคะ จะพาเราไปทำความเข้าใจเรื่องระบบพลังงานภายในร่างกายตามมุมมองตะวันออก
ครับ
รวมถึงเทคนิคการฝึกฝนเพื่อพัฒนาตนเองในหลาย ๆ มิติเลย ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณ
หืม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแนวคิดหลัก ๆ กับข้อมูลที่น่าสนใจออกมาให้เห็นภาพชัดเจนกันค่ะ
ฟังดูเป็นการเดินทางสู่ภายในที่น่าสนใจทีเดียวครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เครื่องมือพื้นฐานที่หนังสือพูดถึงกันก่อนเลยไหมครับ อย่างพวกมุตรา มันตรา มันดาลา
ได้เลยค่ะ
สิ่งเหล่านี้คืออะไรแล้วก็ทำงานยังไงตามแนวคิดนี้ครับ
ค่ะ หนังสืออธิบายว่าเป็นเครื่องมือง่าย ๆนะคะ แต่ว่าทรงพลังที่ใช้ในการทำงานกับพลังงานภายใน
ครับ
อย่างแรกมุดรา ก็คือการจัดวางท่าทางของมือ
อ๋อ ท่ามือ
ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่าช่วยกระตุ้นแล้วก็ปรับการไหลเวียนของพลังงานผ่านปลายนิ้วของเรา
ครับผม
ต่อมาก็มันตราอันนี้คือเสียงหรือว่าการสวด
เสียงสวด
ค่ะ เชื่อว่าการสั่นสะเทือนของเสียงเนี่ยจะช่วยกระตุ้นรูปแบบพลังงานที่เฉพาะเจาะจงได้
อือหือ
แล้วก็สุดท้ายมันดาลาค่ะ เป็นภาพสัญลักษณ์ หรืออาจจะเป็นการสร้างภาพในใจเราเองก็ได้
สร้างภาพในใจ
ใช่ค่ะ เพื่อดึงให้จิตใจเรามีส่วนร่วม จดจ่ออยู่กับการฝึกพลังงานนะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นอุปกรณ์ช่วยในการปรับจูนพลังงานภายในเรานี่เอง และพลังงานที่ว่านี่หนังสือแบ่งประเภทไว้อย่างไรบ้างครับ
เห็นมีคำว่าจิงชี่เชนตามหลักการแพทย์จีนโบราณนะคะ ที่หนังสืออ้างถึงเนี่ยเขาแบ่งพลังงานพื้นฐานเป็น 3 รูปแบบหลักๆ ค่ะ
ครับสามรูปแบบ
ค่ะ อันแรกคือจริง อันนี้จะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจับต้องได้มากที่สุด เกี่ยวข้องกับกายภาพโดยตรงเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น ความร้อน การเคลื่อนไหว พละกำลังทางกายอะไรแบบนี้ค่ะ พัฒนาได้ผ่านการฝึกหายใจ แล้วก็กายบริหารในชี่กง
อ๋อ ครับ
แบบที่ 2 คือชี่ QI อันนี้จะละเอียดขึ้นมาหน่อย เป็นเหมือนพลังชีวิต
พลังชีวิต
ค่ะ หรืออาจจะเทียบได้กับไฟฟ้าชีวภาพที่หล่อเลี้ยงการทำงานของร่างกายและสมองเรา
ครับผม
พลังชี่เนี่ยเคลื่อนไหวได้ทั้งภายใน แล้วก็บางทีก็เชื่อว่าแผ่ออกนอกกายได้ด้วย พัฒนาผ่านการหายใจแล้วก็การใช้จินตนาการ
หายใจกับจินตนาการ
ใช่ค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายคือ Shen SHN อันนี้จะละเอียดอ่อนที่สุดเลยค่ะ เกี่ยวข้องกับมิติทางจิตวิญญาณ สติสัมปชัญญะ
จิตวิญญาณ
ค่ะ หรือจิตสำนึกระดับสูง พัฒนาผ่านการฝึกสมาธิ แล้วก็การฝึกจิตขั้นสูงค่ะ
พอเห็นภาพครับ จิงคือพลังกาย ชี่คือพลังชีวิตที่ขับเคลื่อน แล้วเชนคือพลังทางจิตวิญญาณ ความแตกต่างระหว่างชี่กับเชนนี่ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ถ้าชี่เปรียบเหมือนไฟฟ้าในร่างกาย เชนก็อาจจะเหมือนกับจิตสำนึกที่ควบคุมการใช้ไฟฟ้านั้นหรือเปล่าครับ แบบว่าเป็นตัวควบคุม
เป็นการเปรียบเทียบที่ช่วยให้เห็นภาพได้ดีเลยค่ะ คือชีเจนจะมีความละเอียดอ่อน แล้วก็จับต้องยากกว่า แต่ก็ถือเป็นส่วนสำคัญของสภาวะที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ ตามแนวคิดนี้
ครับ
แล้วจากพลังงานพื้นฐานเหล่านี้ ก็มาสู่การฝึกฝนที่เรียกว่าชี่กงค่ะ
ครับ ชี่กงนี่คืออะไรครับ แปลตรงๆว่าการฝึกพลังงานหรือเปล่าครับ แล้วมันช่วยพัฒนาพลังงานที่เราเพิ่งพูดถึงไปก่อนหน้านี้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ ชี่กงแปลตรงๆก็คือการฝึกพลังงาน หรือการบ่มเพาะพลังงาน
อ๋อ
เป็นศาสตร์แห่งการบ่มเพาะแล้วก็ควบคุมการไหลเวียนของชี่เป็นหลักเลยค่ะ รวมถึงจริงด้วย
ควบคุมชี่กับจริง
ใช่ค่ะ มีหลาย ๆ รูปแบบมาก ตั้งแต่การฝึกกำหนดลมหายใจ ซึ่งก็มีทั้งแบบปกติ แล้วก็มีแบบผกผันที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ
การใช้จินตนาการนำพลังงาน ไปจนถึงท่ากายบริหารเฉพาะ อย่างเช่นท่ารำมังกร
Dance of the Dragon
ท่ารำมังกร
ค่ะ
หรือเทคนิคการโคจรพลังงานในวงจรเล็ก วงจรใหญ่ small grand circulation อะไรแบบนี้
อือหือ
ทางชีวิตของเรานะคะ
เข้าใจแล้วครับ ชี่กงเหมือนเป็นการสร้างฐานพลังงานสะสมพลังงานพื้นฐาน แล้วคุจิอินที่หนังสือพูดถึงล่ะครับ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นศาสตร์ที่นำเอาเครื่องมือพื้นฐานมาประยุกต์ใช้ในขั้นที่สูงขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าชี่กงคือการสร้างพลังงานนะคะ คุจิอิน หรือเก้าพยางค์เนี่ย ก็เหมือนกับการนำพลังงานนั้นมาใช้ แล้วก็ปรับแต่ง
เอามาใช้
ค่ะ เพื่อเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้น เป็นศาสตร์ที่ผสานทั้งมุทรา ท่ามือ มันตรา เสียงสวด แล้วก็มันดาลา ภาพในใจ
เอาทั้ง 3 อย่างมารวมกัน
ใช่ค่ะ รวมเข้าด้วยกันเป็น 9 ชุดหรือ 9 เซตส์เพื่อการเปลี่ยนแปลงตนเองในระดับลึก แล้วก็ปลดล็อกศักยภาพที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่
9 ชุดเลยเหรอครับ แล้วแต่ละชุดนี่คือมีเป้าหมายต่างกันไป
ใช่แล้วค่ะ หนังสืออธิบายว่าแต่ละชุดมีเป้าหมายเฉพาะของตัวเอง แล้วก็ต้องฝึกเรียงตามลำดับด้วยนะคะ
อ๋อ ต้องเรียงลำดับ
ค่ะ เพราะเป็นการสร้างฐานไปสู่ขั้นต่อไป ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ริน อันนี้เป็นขั้นแรกเลย เน้นเสริมสร้างความแข็งแกร่งทั้งร่างกาย จิตใจ แล้วก็ฐานพลังงาน เหมือนเราสร้างภาชนะที่มั่นคงก่อน
สร้างฐานให้แข็งแรง
ใช่ค่ะ ต่อมาก็เคียว ขั้นนี้คือการเรียนรู้ที่จะควบคุมแล้วก็ส่งพลังงานไปยังส่วนต่างๆ ตามที่เราต้องการ
ควบคุมทิศทางพลังงาน
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็โต อันนี้จะมุ่งเน้นการสร้างสมดุลภายใน แล้วก็ความรู้สึกเชื่อมโยงกลมกลืนกับสภาวะแวดล้อมหรือจักรวาล
สมดุลและความกลมกลืน
ค่ะ ส่วนชา อันนี้จะพัฒนาความสามารถในการเยียวยา ทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้
การเยียวยา
ค่ะ แล้วก็มีอีก 5 ชุดที่เหลือนะคะ คือไคที่เกี่ยวกับญาณทัศนะ จิน โทรจิต เรตสึ มิติเวลาอวกาศ ไซเกี่ยวกับธาตุต่างๆ แล้วก็เซนคือการรู้แจ้ง ซึ่งก็จะต่อยอดกันไปเรื่อยๆ ค่ะ
โห ฟังดูเป็นระบบที่ลึกซึ้ง แล้วก็ต้องอาศัยความมุ่งมั่นมาก ๆ เลยนะครับ การฝึกแบบนี้มีข้อควรระวังหรือว่าหลักการสำคัญอะไรที่หนังสือเน้นย้ำเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ หนังสือเน้นเรื่องทัศนคติอย่างมากเลย
ทัศนคติ
ใช่ค่ะ คือต้องมีความเคารพในศาสตร์ที่เราฝึก หรือที่เขาเรียกว่า sense of the sacred นะคะ
ความเคารพ
ค่ะ แล้วก็ต้องมีพื้นฐานของจิตใจที่ดีงาม อย่างเช่นความเมตตา ในหนังสือมีการอ้างอิงบทสวดอมมานีปัดเมหุมด้วยนะคะ
ครับ ความเมตตา
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือความรับผิดชอบต่อผลของการฝึกฝน หรือพลังงานที่เราอาจจะได้รับมา
ความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้การฝึกต้องเป็นไปตามลำดับขั้นนะคะ ไม่ควรกระโดดข้ามขั้น เพราะแต่ละขั้นมันเป็นพื้นฐานให้ขั้นต่อไป แล้วก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ลองทำผิวเผินครั้งสองครั้ง
ต้องสม่ำเสมอด้วย
ค่ะ จุดที่หนังสือย้ำอยู่เสมอก็คือเป้าหมายสูงสุดของการฝึกพวกนี้ ไม่ใช่การแสวงหาพลังพิเศษ หรือความสามารถเหนือธรรมชาติอะไรพวกนั้นนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องพลังพิเศษ
ไม่ใช่ค่ะ แต่คือการเดินทางเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา การเปลี่ยนแปลงแล้วก็การยกระดับจิตสำนึกจากภายใน
การพัฒนาภายในเป็นหลัก
ถูกต้องค่ะ พลังต่างๆ ที่อาจจะได้มาเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้ ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทางของการพัฒนาตนเองเท่านั้นค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับทำให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค แต่เป็นเส้นทางแห่งการพัฒนาตนเองเป็นปรัชญาชีวิตอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
น่าเสียดายนะครับว่าเวลาของเราใกล้จะหมดลงแล้วสำหรับการเจาะลึกเรื่องชี่กงและคุจิอิน จากงานเขียนของฟรังซัวเลปายในวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมกันไปพอสมควร
ค่ะ
ตั้งแต่เครื่องมือพื้นฐาน มุตรา มันดรา มันดาลา พลังงาน 3 รูปแบบจิง ชี่ เชน การฝึกชี่กงเพื่อบ่มเพาะพลัง ไปจนถึงศาสตร์คุจิอินที่ซับซ้อนขึ้น ที่ใช้พลังงานนั้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงใน 9 ขั้นตอน
ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ก็น่าค้นหาจริง ๆ ค่ะ มีจุดหนึ่งที่หนังสือทิ้งท้ายไว้ให้น่าขบคิดต่อนะคะ คือแนวคิดเรื่องจิตว่าง หรือ no mind
จิตว่าง
ค่ะ ซึ่งเขาอธิบายว่าไม่ได้หมายถึงการไม่มีความคิดไปเลยนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่คิดอะไรเลย
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นสภาวะที่จิตสงบนิ่ง โปร่งใส จนสามารถรับรู้ถึงปัญญาญาณหรือความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าความคิดปรุงแต่งตามปกติของเรา
อือหือ เป็นความเข้าใจที่ลึกกว่าความคิด
ใช่ค่ะ เป็นสภาวะที่อาจจะเข้าถึงได้ผ่านการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะเป็นเป้าหมายปลายทางของการเดินทางทั้งหมดนี้ได้ก็ได้ค่ะ
จิตว่างที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความกระจ่างใส โอ้โห เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้ไปใคร่ครวญต่อจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการสนทนาที่ให้ความกระจ่างในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ